นี่ค่ะทุกคน
<laughs> อ่านแล้วเหรอ
นี่คืออัดแล้ว วันนี้มีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะคุณนุ่น
<laughs> สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณนุ่นเล่า การเข้าสู่วงการซาคาฮารี
ก็จุดเริ่มต้นก็นั่นแหละป่วยค่ะ เป็นมะเร็งเนาะ แล้วเราก็
ที่ไหนคะถามได้ไหมเอ่ย
มะเร็งต่อมไทรอยด์ลามต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
นุ่นก็ไปรักษากับหมอปัจจุบันหมดเพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักลุงไมล่มอ่ะยังไม่รู้จักอาหารสาคาลี
ค่ะ
ก็ไปรักษาตรงนั้นมาก่อนจน มันรักษาหมดแล้วแต่มันก็ไม่หายนะ
ตอนนั้น ระยะไหนคะคุณนุ่น
ระยะลุกลามสิคะ มะเร็งไทรอยด์ลามต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองนี่อยู่ทั่ว
ไม่มันไม่1 2 3 4ระยะ
มันเกินสี่เกินสี่เกินสี่ไปเยอะแล้วจนกลายเป็นลุกลาม
เขาเรียกว่าไงเกินไปแล้ว
อือหือ
อ๋อคือระยะลุกลามนี่คือเกิน4 เพิ่งรู้
เกินสี่ค่ะใช่ก็มะเร็งเขาจะมีสี่ระยะไงแต่ของนุ่นเป็นระยะแบบเกินสี่ เรียกได้ว่าลุกลามพร้อมที่จะแบบ ทุกที่ของร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันนี้คือกี่ปีแล้วคะ
ก็นุ่น กินมา5 ปี5 ปีจะเข้า6 ปี
แต่ตั้งแต่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเนี่ยคือ กี่ปีคะ
ก็พร้อมกับกินสคารีเนี่ยค่ะ
5 ปีเลยโอเค
อืมใช่ ก็มากินอาหารเนี้ย แล้วก็นุ่นไม่ไปหาหมอเลยนะเออ ตั้งแต่นั้นมา
คือปอนรู้จักคุณนุ่นน่ะเพราะว่าปอนตามอาจารย์ไม้ล่มแล้วก็คุณรุ้งแล้วก็ยังไงไม่รู้แหละเขาก็แนะนำว่าแบบเนี่ยถ้าอยากรู้นะจะต้องไปตามคุณนุ่นเรื่องอาหารสคาฮารี
ใช่มังสวิรัติ
ก็เลยไปตามนี่คือตามมาเป็นแบบปี2ปีแล้วมั้ง นี่นะคะอันนี้คือเรากำลังแช่
แช่ถั่ว
ถั่วอะไรอ่ะคุณนุ่น
ถั่ว อันนี้จะเป็นถั่วเลนทิลสีเหลือง
เลนทิลโอเค
ใช่ถ้าเป็นภาษาฮินดีก็ถั่วดาน
ถั่วดาล
บ้านเราก็จะถั่วมะแฮะค่ะ
โอเคมันคือถั่วมาแฮะเนาะ
ใช่ ใช่ถั่วมะแฮะ
วันนี้เมนูที่เราจะทำกันได้แก่ ปานีปาราธา
พารีพาราท่าก่อน
โอเค
คุณปอต้องมีแป้งแป้งที่บอกว่ามี
แป้งมี มันคือแป้งสาลี
ใช่ ใส่เกลือลงไปนิดนึง
เกลือต้องเป็น เกลือดำหรือเกลือชมพูหรือเปล่าคะ
เกลืออะไรก็ได้เกลือชมพูดอกเกลือเกลือสมุทรเกลือทะเล
ฉันต้องหามาเป็นของตัวเองบ้างเป็นเกลือชมพูแบบละเอียด
ก็ผสมเลยค่ะผสมของแห้งให้เข้ากัน
มือเลย
มือเลย
อมเครน <laughs>
จากนั้นก็ใส่น้ำผสมน้ำละ
เยอะไหมคะ
ไม่ต้องเยอะค่ะเราต้อง กะกะดูก่อน
ไม่เลยคุณ ก็คือไม่ต้องละเอียดมากใช่ไหมคุณนุ่น นี่ที่เขาไม่เอาเม็ดน่ะ ไม่ใช่บางๆอย่างนี้ใช่ไหมคุณนุ่นก็คือสับเลย
สับเลยค่ะ
โอเค ขิง กองไม่เห็น อันนี้ก็เหมือนสามเกลอคนไทยเนาะ อันนี้เป็นสามเกลอแบบอินเดีย ขิงกระเทียม คือคุณนุ่นไปหาหมอก่อน
รักษากับหมอก่อน
ทุกอย่างก็คือเข้ากระบวนการ
ทุกอย่างใช่เข้ากระบวนการ ทุกอย่างเลย
ก็คือเป็นพูดง่ายๆว่าเป็น คนไข้แพทย์แผนปัจจุบันคนหนึ่งที่ทำตามทุกกระบวนการสมมติว่าคนที่ยังไม่เคยเป็นมะเร็งให้คุณนุ่นเล่านิดนึงว่ากระบวนการ
ใช่ ใช่
ที่เขา เป็นกันตามปกติเขาทำอะไรกันบ้าง
ผ่าตัด <coughs> ผ่าตัดก่อนเลยคีโมฉายแสงค่ะ
อืม
นั่นแหละ ทุกขบวนการค่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่มันทรมานมากแบบ เราก็มีความหวังว่าไปรักษาตรงนั้นเสียเงินเยอะอะไรเงี้ยค่ะเออหมอมีความรู้มาเราคงหายนะพอจบสุดท้ายเราคงหายอะไรเงี้ยแต่มันผิดหวังอะค่ะ
อืม
ทำไมมันถึงแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมฉันถึงแย่ลงอะไรเงี้ย
ก็คือว่าทำจนครบกระบวนการแล้วก็คือยังไม่หายรู้สึกแย่ลง
ไม่หายแย่ลงกว่าเดิม
อือหือ
ทำไมร่างกายฉันแย่ลงฉันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันพังอะไรเงี้ยมันคืออะไรหรออะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเลยที่จะมา
อืม
ที่มาเจอเนี่ยการรักษาแบบทางเลือกที่เจอลุงไม้ล่มทุกอย่าง
ซึ่งอันนี้คืออะไรคะเนี่ยขอความรู้คุณนุ่นนิด
ปานีคือเต้าหู้นมสดเต้าหู้นมอะค่ะ ใช่เหมือน
เต้าหู้นม
ใช่เหมือนเป็นการ ทำเต้าหู้อะเราทำเต้าหู้อะใส่มะนาวลงไปแล้วก็มันจะได้ อันนี้ออกมาคือตัวนี้คือโปรตีนนะคะ
อืม
โปรตีนแคลเซียมส่วนตัวที่เป็นนมอะค่ะแล้วก็ทิ้งไปเลยนะ
อ
ทิ้งไปเลืย
ม
ใช่
ว้าว
โอ้ยยังกับเด็กอนุบาลกินใส่ไปอีก
อ่ะ ก็กลัวไง
<laughs> ประมาณนั้นแหละพอแล้วค่ะ
อีกไหมฮะประมาณนี้นะ อันนี้คือลูกผักชี
ลูกผักชีป่น
อุ้ยหอมนิส
ไม่ใส่เยอะใส่นิดเดียว
หอมมีแค่นี้เนี่ยกินอาหารอินเดียได้แล้วนะ กะละมาซาล่าพริกลูกผักชีแต่จริงๆบ้านอยู่คุณนุ่นอีกหนึ่งตับนะ
เออ มันเยอะมาก
ทุกคนสีสวยมากตอนนี้คือสีแบบ รัดปัญจาบแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะคลุกเข้าคลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วไส้เราได้ไส้แล้วต่อไปก็มาทำแป้ง จะเริ่มการทำแป้งแล้วค่ะ
แฮะ อ่า
ทำไมนุ่นไม่เตรียมมาเผื่อ
<laughs> เพราะคนบอกว่ามันมีไงคุณนุ่นก็เลยอ่ะ
เสียใจมาก
คิดว่ามันได้
แบบนี้ก่อน
แป้งนี่มีหมดอายุไหมคะ
ม
<laughs> นี่คีงหมดแล้วล่ะท่า
ใช่
<laughs> นางก็เนิ่นนานอยู่นะตั้งแต่วันไปเรียนอะ
เขามีอายุแค่6 เดือนมั้ง
อ๋อนั้นหมดละ พอ มูดมาละมูดเละ จวย อ่ะ
มันปิดยากนิดนึงเพราะแป้งมันไม่ยืดแล้ว ได้อยู่เวลาไปคลึงมันก็จะ
อื
ได้เองแหละ
มแพ้
ตามสภาพของแป้ง
แสงสวยมาก
อ่ะก็ประมาณเนี้ย
อืมออกมาสวยงามมาก
แล้วก็สะบัดแป้งนวลออก
นี่ สวยสวย
ถึงเขาได้มีกระทะไว้ทำจาปาตีโดยเฉพาะ
อืม
อืม ถ้าเราไม่ใช้ กระทะเนี้ยเขาก็จะใช้แบบเอาไป ย่างกับอันนั้นเลยอะ
อือหือ
กับเตาแก๊สเลยอะค่ะ
อืม
อืม
อ๋อย่างเลย
ใช่ ใช่ไหมเวลามันได้มันก็จะมีรอยไหม้ขึ้นมานิดนึง
อ่ะเริ่มมา
ใช่
โรยด้วยเนยใสหรือว่าที่เขาเรียกว่ากี
ใช่ กี่
มีน้องคนหนึ่งชื่อกี แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยผมชื่อกีแล้วก็ถูกเพื่อนล้อมากยุคนี้เพราะว่ามันใช้เป็นความหมายอื่น
ใช
ปอ่นก็เลยบอกว่าไม่นะเธอ กีคือเนยใสบริสุทธิ์ของอินเดีย่เธอเข้าใจไว้ด้วย
ใช กีคือเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ใช่ อุ้ยมันสวยมากเลย สวยและหอม เหมือนเอาเนยไปกรองอีกทีหนึ่งถูกไหมคะ
อืมอันนี้ทำ
กีอ่ะ ที่ทำเอง
ไม่อันนี้เนยนี้
อ๋อ ตกใจคิดว่าทำเอง
กีนี้ทำยากมากค่ะ
อ่าฮะ
มันเป็น นุ่นบอกไม่ถูกว่าอธิบายยัง มีประโยชน์มาก
อืม ว้าว น่ากลิ่น
ก็ไปดูเขาพูดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยทำไมคนเขาฉลาดจังทำไมเขาพูดปรัชญาจังเลยอะไรเงี้ย เราก็มองตรงนั้นว่าเอ้ยเขาคงต้องมีอะไรดีแน่ๆทำไมผิวพรรณเขาเนียนใสจังเลยอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่เขามีอายุมากแล้วดูลุงไม้ล่มนะ
อืม
ทั้งที่เขามีอายุมากแล้วทำไมเขาดูแข็งแรงอะไรเงี้ย ก็ไปดูสืบไปสืบมาเสาะไปเสาะมาก็เห็นเขาทำอาหาร ก็ไปเจอค่ะ เจอปุ๊บนั่นก็
เริ่มเลย
สิ่งแรก เจอปุ๊บ อยากละบาป
อืม
ลองกินดูซิอะไรเงี้ยลองดูซิเราอยากละบาป
ค่ะ
เพราะว่าเรา คงทำบาปมาเยอะแหละรักษากับหมอขนาดนั้นเรายังไม่หายเนี่ยต้องบาปเยอะแน่ๆอะไรเงี้ย ก็ลอง เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยไม่มีอะไรเยอะเลย
5 ปีที่แล้ว
ใช่เริ่มเลย